พ่อค้าฝ้ายแค่ดื่มน้ำพุภูเขาไปหนึ่งอึกก็เปลี่ยนนิสัยไปทันที เขาไม่พูดไม่จาแย่งกระบวยน้ำจากพ่อค้าเกลือ ตักน้ำพุรดลงบนฝ้ายทีละกระบวย พ่อค้าเกลือที่มาด้วยกันงงเป็นไก่ตาแตก แต่พ่อค้าฝ้ายไม่ยอมอธิบาย รีบแบกตะกร้าไม้ไผ่หนักๆแล้วเดินจากไป ดังนั้นพ่อค้าเกลือจึงลองดื่มไปหนึ่งอึก ทันทีที่กลืนลงไปเขาก็รู้แจ้ง จากนั้นก็ทำตามพ่อค้าฝ้ายรดน้ำพุลงบนเกลือทั้งคันรถ เมื่อเขาออกแรงดันรถเกลือออกไป ต้นไม้เก่าข้างน้ำพุกลับขยับตัวมีชีวิตขึ้นมา เจ้าโลภ เจ้าโลภ ช่วงเที่ยงนี้ เจ้าได้ทำร้ายชีวิตไปกี่ชีวิตอีกแล้ว ที่แท้นี่คือน้ำพุแห่งความโลภที่ทำให้คนหวาดกลัว ต้นไม้เก่าแก่รู้ถึงความไร้กาจของบ่อน้ำแห่งความโลภ รีบถามถึงชะตากรรมของสองคนเมื่อครู่ บ่อน้ำแห่งความโลภไม่ได้พูดอะไรมาก ยืดตัวออกมาแล้วแปลงร่างเป็นกระจก พ่อค้าฝ้ายที่ได้ลิ้มรสความหวานเติมน้ำลงในฝ้ายจำนวนมาก ผลสุดท้ายถูกตะกร้าหนักทับจนกระดูกสันหลังหักกลายเป็นคนพิการตลอดชีวิต พ่อค้าเกลือสินค้าทั้งรถกลายเป็นน้ำเกลือสูญเสียทรัพย์สินทั้งหมด แม้แต่หนูที่เคยดื่มน้ำจากบ่อน้ำก็ไม่สามารถควบคุมปากจนกลายเป็นหนูอ้วน ไม่สามารถหนีออกจากรูได้อีกต่อไปและถูกมนุษย์กำจัด นกกาเหว่าที่สวยงามก็ดื่มไปหนึ่งอึกทำให้เธอที่ไม่อยากเลี้ยงลูกคิดวิธีที่ดีขึ้นมาได้ เอาลูกไปวางไว้ในรังของนกตัวอื่น แล้วผลักไข่เดิมในรังลงไป ดูเหมือนว่าไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ที่สูงส่งหรือหนูที่ต่ำต้อย ต่างก็ไม่สามารถต้านทานการควบคุมของความโลภได้เลย ระหว่างที่พูดคุย ผู้ว่าราชการใหม่ของกวางโจวอูหยินจือและเด็กถือหนังสือผ่านมาที่นี่ หลังจากเดินทางหลายวันทั้งสองคนก็รู้สึกกระหายน้ำมาก เด็กถือหนังสือพบแหล่งน้ำพุ ตื่นเต้นหยิบกระบวยตักน้ำขึ้นมา กำลังจะดื่ม แต่ถูกอูหยินจือห้ามไว้ ได้ยินว่าที่ประตูหินมีน้ำที่เรียกว่าฐานฉวน หรือว่านี่คือน้ำพุนั้น เด็กถือหนังสือฟังคำพูดของอูหยินจือ รีบเทน้ำทิ้ง แต่อูหยินจือกลับไม่คิดเช่นนั้น กลับก้มลงตักน้ำดื่มอย่างเพลิดเพลิน ชื่นใจ ท่านผู้ว่าราชการ ท่านไม่กลัวว่าจะเป็นข้าราชการที่ทุจริตหรือ ความซื่อสัตย์เป็นเจตจำนงส่วนบุคคล จะเปลี่ยนเพราะน้ำเพียงหยดเดียวได้อย่างไร หลังจากดื่มน้ำแก้กระหาย อูหยินจือก็ขี่ม้าไปกวางโจวเพื่อรับตำแหน่ง ขณะนั้นกวางโจวประสบภัยแล้งมาหลายปี ราชสำนักส่งทองคำหมื่นตำลึงมาช่วยเหลือ และการใช้จ่ายทั้งหมดอยู่ในมือของผู้ว่าราชการอูหยินจือ คืนหนึ่ง อินจือฟุบลงบนโต๊ะพักผ่อน ทันใดนั้นมีลมปีศาจพัดมา ควันดำพวยพุ่งออกมาจากปากของอินจือ กลายเป็นปีศาจที่มีเขี้ยวและกรงเล็บ ดึงมือของอินจือไปที่กุญแจห้องสมบัติ อินจือพยายามดิ้นรนเพื่อหนี แต่ปีศาจไม่ยอมแพ้ง่ายๆ ถือกุญแจแล้วไล่ตามต่อไป จับตัวอินจือได้แล้ว บังคับพาเขาไปที่ห้องเก็บของ ต้องการบังคับให้เขาเปิดประตูห้องเพื่อยักยอกเงินช่วยเหลือ เสียงดิ้นรนทำให้เด็กในห้องหนังสือตื่น เห็นเด็กในห้องหนังสือรีบมา อินจือรีบให้เขาท่องเรื่องราวของ กล่าวว่านักปราชญ์คือครูของร้อยรุ่น
人，百世之师也。
และคือเช่นนั้น
柳下惠是也。
เมื่อได้ยินคำของนักปราชญ์อินจือก็หลุดพ้นจากพันธนาการของควันดำได้อย่างง่ายดาย พลังของแท่นควันทำให้วูยินซีตกอยู่ในความกลัวอย่างต่อเนื่อง ให้เขียนคำว่าโลภสปริงทันทีเพื่อเตือนตัวเอง วันรุ่งขึ้นเขาสั่งให้ใครสักคนแกะสลักจารึกและวางไว้ข้างน้ำพุ เด็กอ่านหนังสือสับสนว่าทำไมเขาไม่เติมน้ำพุแห่งความโลภลงไป วูยินซียิ้มและกล่าวว่าเพียงแค่รักษาความซื่อสัตย์ของคุณ สิ่งล่อใจจะไม่ทำงาน หลังจากพูดจบเขาก็ยื่นทัพพีที่เต็มไปด้วยน้ำแร่ให้เด็กชาย แต่เด็กชายหนังสือกลับแกล้งทำเป็นจิบน้ำ หลังจากที่วูยินซีจากไปเขาก็โยนมันทิ้งไป วูยินจือผู้เกลียดชัง ครั้งนี้ทนได้ครั้งหน้าก็ทนไม่ไหว
下次，哼哼，
กวางโจวเป็นสถานที่ที่มีไขมัน
块肥得流油的地方。
ทุกที่เต็มไปด้วยสิ่งล่อใจ ฉันไม่เชื่อมัน เขาเป็นข้าราชการมา3 ปีแล้ว และยังสามารถสบายใจได้ WWWW แทนควอนไม่พอใจอย่างมากกับสิ่งที่อูยินซีพูด 3 ปีต่อมาระยะเวลาการดำรงตำแหน่งของอูยินซีจะหมดลง แทนควอนและเลเวชูจึงทำข้อตกลงระยะเวลา3 ปี 3 ปีผ่านไปในพริบตา เมื่อกลับบ้านหลังจากพ้นตำแหน่งอูยินจือได้ผ่านบ่อน้ำแห่งความโลภอีกครั้ง รับราชการ3 ปี เขาไม่เคยทุจริตแม้แต่นิดเดียว ยังขจัดการทุจริตในที่ทำการ มีอูยินจือเป็นแบบอย่างของข้าราชการที่ซื่อสัตย์ ครั้งนี้เด็กหนุ่มตัดสินใจดื่มน้ำจากบ่อน้ำแห่งความโลภ แต่หลังจากที่เขาดื่มน้ำเต็มถ้วยแล้วก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ท่านดูเร็ว ตรงนั้นมีถาดทอง ขนาดใหญ่ขนาดนี้ ท่านพูดว่าถาดทอง อยู่ที่ไหน อยู่ตรงนั้น ท่านดูสิ ถาดทองนี้ฉันเห็นก่อน ถาดทองเป็นของฉัน ห้ามแย่งกับฉัน ฮ่าฮ่าฮ่าถาดทองเป็นของฉัน ห้ามแย่งกับฉัน เจ้าตัวแสบ ดูสิว่าฉันจะจัดการกับเธอยังไง เจ้าข้าราชการน้อยดูสิว่าจะหนีไปไหน จับเจ้าข้าราชการน้อย ฮ่าฮ่าฮ่าหลังจากที่อูหยินจือทั้งสองคนจากไป ไม่ว่าไม้ใหญ่จะร้องเรียกอย่างไร บ่อน้ำแห่งความโลภก็ไม่มีการเคลื่อนไหวอีก ตั้งแต่นั้นมาบ่อน้ำแห่งความโลภก็ไม่มีอำนาจอีกต่อไป โลกเต็มไปด้วยลมแห่งความซื่อสัตย์ และบทกวีของอูหยินจือที่พยายามให้ยีชีดื่ม แต่สุดท้ายก็ไม่เปลี่ยนใจได้รับการกล่าวขานอย่างกว้างขวาง เตือนใจผู้คนอยู่เสมอ อย่าให้เกิดความโลภ